คำเตือน สร้างข้อความโฆษณาแบบนี้ทำให้เสียค่าคลิกโดยที่คุณไม่รู้ตัว ยินดีมากเลยครับที่วันนี้ผมจะได้มาบอกเรื่องนี้ให้แก่ทุกท่านได้ทราบนะครับ ทำไมผมถึงหมายความแบบนี้ หมายความว่าถ้าหากว่าเราสร้างข้อความโฆษณาแบบนี้ทำให้เราเสียค่าคลิกโดยที่เราไม่รู้ตัวเลยด้วยซ้ำ นะครับ สมมุติว่า เราเสียค่าคลิกคลิกละ 5 บาทนะครับ 10 คลิกก็ 50 บาท 100 คลิก 500 บาท 1,000 คลิก 5,000 บาท แล้วถ้าเกิดว่ายิ่งหลายคลิกยิ่งเสียหลายบาทนะครับ โอเคนะครับ ทีนี้นะครับ ถ้าเกิดว่า เราเสียค่าคลิกไปแล้ว เราได้ลูกค้าที่ตรงกลุ่ม เราได้ลูกค้าที่ใช่ อันนั้นก็ ดีนะครับ แต่ในส่วนว่าถ้าเกิดว่าเราเสียค่าคลิกไปแล้ว คนที่คลิกเข้ามาไม่ใช่ลูกค้าเราหรอกครับ อันนี้เท่ากับว่าเราเสีย เงินไปโดยเปล่าประโยชน์นะครับ หรือพูดง่ายๆว่าเราทุ่ม งบโฆษณานะครับ ให้เสียไปโดยที่เราไม่รู้ตัวเลยก็ได้ นี่อาจจะเป็นสาเหตุหนึ่งที่ทำให้เราเสียเงินไปกับค่าโฆษณานะครับ เดี๋ยวทีนี้นะครับ เพื่อให้ทุกท่านเห็นภาพนะครับ เดี๋ยวผมขอเข้าไปที่บัญชี Google Ads ของผมเลยนะครับ นี่เป็นบัญชี Google Ads ของผมนะครับ มันเป็นบัญชีใหม่นะครับ ผมมีอยู่ประมาณ 3-4 บัญชี บัญชีนี้นะครับ ผมก็เปิดลงโฆษณาเหมือนกัน นะครับ ทีนี้นะครับ เดี๋ยวผมขอสร้างแคมเปญ ใหม่แล้วกัน เพราะว่าแคมเปญ ที่มีอยู่ตอนนี้ครับ เป็นแคมเปญที่ผมนะครับ เปิดโฆษณาเพื่อขายสินค้านะครับ เดี๋ยวผมขอสร้างแคมเปญใหม่เพื่อที่จะ ทำให้ทุกท่าน เห็นตัวอย่างนะครับ เพื่อให้จับต้องได้เลยนะครับ โอเค เดี๋ยวผมขอสร้างแคมเปญแบบเร็วๆแล้วกันนะครับ ในส่วนของค่าคลิกผมขอใส่ 0.01 แล้วกันนะครับ เดี๋ยวกันเหนียวไว้ เดี๋ยวกลัวผมลืมหรือมือลั่นอะไรเนี่ยครับ ทีนี้นะครับมาเข้าสู่การใส่ keyword แล้วสมมุติว่า ผมขายสินค้าช่วยในเรื่องหอบหืดแล้วกัน เดี๋ยวผมขอใส่ keyword นะครับ ทีนี้นะครับผมใส่ keyword เสร็จแล้วนะครับ ทีนี้มาเข้าสู่การสร้าง ข้อความโฆษณากันนะครับ เดี๋ยวผมก่อนที่จะ สร้างข้อความโฆษณาผมขออธิบายแบบนี้แล้วกันนะครับ เพื่อให้ทุกท่านได้รู้เกี่ยวกับองค์ประกอบเบื้องต้นของข้อความโฆษณาว่ามีอะไร อันนี้ผมจะไม่รวมกับพวกส่วนขยายอย่างเช่น ข้อความเสริมหรือว่า sitelink นะครับ อันนี้จะเป็น องค์ประกอบของข้อความโฆษณาเบื้องต้นแล้วกันนะครับ อย่างแรกองค์ประกอบของโฆษณานะครับ ก็จะมี URL สุดท้ายตัวนี้เลยครับ หมายความว่ายังไงนะครับ URL ก็คือลิงก์นะครับ หมายถึงว่าลูกค้าคลิกเข้าไปแล้วเจอหน้าสินค้าของเรานะครับ เราก็เอาไอ้ลิงก์หน้าสินค้าตรงนั้นนะครับ เป็น URL สุดท้ายนะครับ แล้วองค์ประกอบ ถัดมาก็คือเส้นทางที่แสดงก็จะมีเส้นทาง 1 กับเส้นทาง 2 นะครับ แล้วองค์ประกอบถัดมาก็จะเป็นบรรทัดแรกนะครับ บรรทัดแรกก็จะมีบรรทัดแรก 1 บรรทัดแรก 2 บรรทัดแรก 3 นะครับ ไอ้บรรทัดแรกเนี่ยครับก็จะมีอยู่ทั้งหมด 15 บรรทัด นะครับ เดี๋ยวผมขอขยายให้เต็มทั้ง 15 บรรทัดเลยนะครับ แล้วองค์ประกอบถัดมาก็จะเป็นคำอธิบายนะครับคำอธิบายก็จะมีคำอธิบาย 1 กับคำอธิบาย 2 นะครับคำอธิบายเนี่ยจะมีทั้งหมด 4 บรรทัด นะครับ ทีนี้นะครับ ไอข้อความโฆษณาเนี่ยครับเราสังเกตอยู่ข้างๆเนาะ ข้างๆเนี้ยครับ จะเป็นตัวอย่างนะครับ จะเป็นตัวอย่างทำให้เราแบบเวลาที่เราใส่ข้อความโฆษณาลงไปนะครับไอ้ข้างๆตัวนี้ครับจะบอกว่าเรา ใส่แล้วอยู่ตำแหน่งไหนอยู่ตรงไหนอยู่ตรงไหนจุดไหนอะไรนะครับ แล้วก็ข้างบนนะครับ ข้างบนก็จะเป็นการแนะนำของระบบ Google Ads เองนะครับ ที่ Google บอกว่านะครับอย่างน้อยนะครับก็จะให้คุณภาพของโฆษณาอย่างน้อยก็ดีขึ้นไป อันนี้คือระบบที่ Google นำนะครับ อันนี้ผมขอแนะนำอย่างนี้แล้วกันนะครับ เอาง่ายๆเลยครับ เราต้องยึดตามลูกค้าของเรานะครับ ถ้าให้ลูกค้าเราเห็นว่าเราสื่อถึงอะไรแล้ว ตอบจุดประสงค์ลูกค้าได้ไหม อันนี้ก็โอเคแล้ว แต่ถ้าเราเกิดว่าทำได้ให้ได้แบบคุณภาพดี อย่างที่ Google แนะนำแล้วก็ทำให้ได้ตรงใจกับลูกค้าอันนี้ยิ่งดีเลยนะครับโอเคนะครับ ทีนี้ผมขอใส่ข้อความให้ครบแล้วกันเนาะเดี๋ยวผมจะได้อธิบายให้ฟังนะครับ ผมขอคัดลอกเอาแล้วกันผมเตรียมไว้อยู่นะครับ ในระหว่างนี้นะครับถ้าเกิดว่าท่านไหนอยากจะรู้เรื่องอะไรเกี่ยวกับ Google Ads อย่างนี้นะครับ ก็สามารถ พิมพ์ใต้คอมเมนต์ไว้ได้เลยนะครับเดี๋ยวผมจะทำวิดีโอขึ้นมาให้ท่านได้ทราบนะครับ โอเคนะครับ หรือบางครั้งบางที อาจจะ มีเกร็ดเล็กเกร็ดน้อยอะไรนะครับจะได้มาแชร์หรือจะได้มาแบ่งปันกันนะครับ เพื่อให้ทุกท่าน นำเอาไปใช้แล้วเกิดประโยชน์ที่ดีสำหรับทุกท่านนะครับ แป๊บหนึ่งใกล้แล้วนะครับ อันนี้ที่ทำอธิบายขึ้นมานี้ผมขออธิบายแบบเรียวๆแบบบ้านๆเลยนะครับ แล้วที่ทำให้เห็นนี้อยากจะให้เรามองเห็นภาพนะครับ มองเห็นภาพหรือจะได้เข้าใจแบบง่ายๆไปเลย หลายท่านที่เข้ามานี้อาจจะ มีทั้งมือใหม่มือเก่า คนที่เพิ่งทำ คนที่ทำมานานแล้ว หรือว่า คนที่เชี่ยวชาญ หรือว่าคนที่เป็นกูรูอะไรอย่างเงี้ยครับ ถ้าคนที่เชี่ยวชาญแล้วอะไรเนี่ยสามารถดูได้เพื่อ ให้ตัวเองเข้าใจลึกยิ่งขึ้น หรือว่าบางที อาจจะเป็นการเติมเล็กผสมน้อยให้ตัวเองก็ได้นะครับ บางที จุดหนึ่งเราอาจจะไม่รู้หรือเราอาจจะพลาดไปก็ได้นะครับ เพราะว่าบางคนนะครับอาจจะรู้ไม่หมดนะครับ หรือ ท่านที่ เพิ่งทำหรือทำมาได้ระยะหนึ่งเนี่ยครับอาจจะเป็นจุดเล็กจุดน้อยที่เรามองข้ามก็ได้ อาจจะทำให้ เราเสียค่าโฆษณาไป หรือคนที่ทำมานานอาจจะทำให้เราเสียค่าโฆษณาไป เปล่าประโยชน์โดยที่เราไม่รู้ตัวเลยก็ได้ด้วยซ้ำนะครับ โอเค ทีนี้ผมใส่แล้วเนาะ ผมใส่มาถึงบรรทัดแรกใส่หมดแล้ว ทีนี้ ผมขอตรวจเช็คดูก่อนเนาะ ยาแก้หอบหืด ยาแก้อาการหอบหืด ครับ ทีนี้เหลือคำอธิบาย เดี๋ยวผมขอ หาใน หน้า Google แล้วกันนะครับ โอเคครับ ทีนี้ อ๋อ ถ้าเห็นหน้าเว็บใครนี้ก็ ขออนุญาตแล้วกันนะครับ ขออนุญาตถ้ามันไปโผล่ในวิดีโอเนาะ ขออนุญาตเพื่อเอาจะไปเป็นวิทยาความรู้ให้แก่ทุกท่านที่เข้ามาฟัง ในวิดีโอนี้แล้วกันนะครับ ผมเอาในส่วนนี้เป็นคำอธิบาย1อันนี้เป็นคำอธิบาย2นะครับ ทีนี้ผมก็ใส่ครบหมดแล้วนะครับ ทีนี้เนาะ ไอ บรรทัดแรกเนี่ยครับบรรทัดแรกที่มี15บรรทัดเนี่ยครับ เราจะใส่ ทั้ง15ก็ได้หรือ ไม่ใส่ทั้ง15ก็ได้นะครับ แล้วแต่เลยนะครับแล้วทีนี้ ไอ้คำอธิบายที่มี4บรรทัดเนี่ยครับเราจะใส่ทั้ง4บรรทัดก็ได้หรือใส่แค่2บรรทัดก็ได้นะครับอันนี้แล้วแต่นะครับไม่มีผิดไม่มีถูกเนาะ ทีนี้นะครับ ผมขออธิบายแบบนี้แล้วกัน ว่า สมมุติว่าคน search คำว่ายาแก้หอบหืดคนค้นหาคำว่ายาแก้หอบหืด บน หน้า Google นะครับ แล้ว ระบบนะครับ นำส่งหรือว่าประมวลผลโฆษณาของเรานะครับให้ขึ้นโชว์นะครับให้คนนั้นเห็นนะครับ ทางระบบ Google นะครับ ในส่วนของ ไอเส้นทาง1กับเส้นทาง2นะครับ จะอยู่ตรงนี้นะครับ เส้นทาง1กับเส้นทาง2เนี่ย ระบบเนี่ย จะเขาเรียกว่า จะโชว์เส้นทาง1กับเส้นทาง2จะโชว์ข้อความโฆษณาที่เป็นเส้นทาง1กับเส้นทาง2ของเราเนี่ย โชว์แค่บางครั้งบางคราวเท่านั้น นะครับ แล้วในส่วนของบรรทัดแรกนะครับตรงนี้นะครับบรรทัดแรกนะครับ ที่มีทั้งหมด15บรรทัดเนี่ยครับ ที่จะเป็นตัวสีน้ำเงินเข้มๆเนี่ยครับ ถ้า คน search เข้ามานะครับแล้วทีเนี้ย ระบบประมวลผลนะครับขึ้นโชว์นะครับในส่วนของบรรทัดแรกเนี่ย ระบบนะครับจะนำบรรทัดแรก1กับบรรทัดแรก2นะครับ ขึ้นแสดงให้คนเห็นทุกครั้งขึ้นแสดงทุกครั้งนะครับแต่ในส่วนบรรทัดแรก3นะครับระบบนะครับจะให้ขึ้นเป็นแค่บางครั้งบางคราวแค่นั้นนะครับ และในส่วนของคำอธิบายนะครับตรงนี้นะครับคำอธิบาย1กับคำอธิบาย2นะครับก็จะอยู่ข้างล่างตรงนี้นะครับ ในส่วนของคำอธิบายนี้ระบบนะครับก็จะ ให้คำอธิบาย1นะครับ แสดงทุกครั้งนะครับส่วนคำอธิบาย2นะครับจะแสดงแค่บางครั้งบางคราวเท่านั้นนะครับ นั่นหมายความว่านะครับ เราก็รู้แล้วว่านะครับ ทุกครั้งที่คนค้นหานะครับที่คนค้นหา นะครับบนหน้า Google สมมุติว่าคนค้นหาคำว่ายาแก้หอบหืดเข้ามาแล้วระบบนะครับประมวลผลอะไรนะครับ แล้วนำส่งโฆษณาของเราให้คนคนนั้นเห็นนะครับทีนี้นะครับ ในส่วนของโฆษณาส่วนที่จะแสดงทุกครั้งเลยนะครับ จะมีบรรทัดแรก 1 กับบรรทัดแรก 2 แล้วก็คำอธิบาย 1 นะครับ แต่ในส่วน เส้นทาง 1 เส้นทาง 2 แล้วก็บรรทัดแรก 3 แล้วก็คำอธิบาย 2 นะครับ ระบบนะครับจะให้โชว์จะให้แสดงนะครับ แค่บางครั้งบางคราวเท่านั้นแล้วครับ ทีนี้ เราจับประเด็นได้ทีนี้เราก็จับประเด็นแค่จุดสำคัญว่าอ๋อเรารู้แล้วว่า ไอ้บรรทัดแรก 1 กับบรรทัดแรก 2 แล้วก็คำอธิบาย 1 นะ ระบบ จะ นำส่งให้โชว์ทุกครั้งเลยนะครับ ที่คนค้นหานะครับ ถ้าระบบนำส่ง บรรทัดแรก 1 กับบรรทัดแรก 2 แล้วก็คำอธิบาย 1 นะครับ ให้โชว์ทุกครั้งเนี่ยนั่นหมายความว่านะครับ เราต้องเน้นจุดนี้เป็นหลักนะครับ ในส่วนอื่นนะครับ ระบบ ก็จะให้โชว์แค่บางครั้งเป็นบางคราวเท่านั้นนะครับ ทีนี้นะครับ เรามาดูบรรทัดแรกกันนะครับ บรรทัดแรกเนี่ย จะมีทั้ง 15 บรรทัดใช่ไหมครับ ถ้าสมมุติว่าเราใส่ครบทั้ง 15 บรรทัดนะครับ ทีนี้นะครับ เรารู้แล้วว่าบรรทัดแรกเนี่ย บรรทัดแรก 1 กับบรรทัดแรก2เนี่ยระบบจะนำ ให้โชว์ทุกครั้งเลยนะครับทีนี้บรรทัดแรก3เนี่ย ระบบนะครับ จะให้โชว์แค่บางครั้งบางคราวเท่านั้นนะครับ สมมุติว่า เราใส่ไปแบบนี้นะครับ ใส่ไปแบบนี้ ปุ๊บนะครับ ทั้ง 15 บรรทัดเนี่ยครับ ถ้าระบบนะครับ นำส่งหรือว่าโชว์นะครับ ให้คนที่ search เห็นนะครับ อย่างเช่นว่าระบบบอกว่า บรรทัดแรก 1 กับบรรทัดแรก2เนี่ยครับจะโชว์ทุกครั้งเลยนะครับ อย่างง่ายที่เราเห็นกันนะครับ สมมุติ ไอ้นี่ก็คือบรรทัดแรกนะครับ 1 กับ 2 นะ ที่ผู้คนซื้อซ้ำนี่ก็คือบรรทัดแรก1นะครับ ดูแลจากภายในนะครับ นี่ก็คือบรรทัดแรก2นะครับเนี่ยครับบรรทัดแรก3นะครับ จะขึ้นโชว์แค่บางครั้งบางคราวเท่านั้นนะครับ ทีนี้ระบบจะ random หมายถึงว่าจะ random ทั้ง 15 บรรทัดนะครับ เรียกบรรทัดไหนขึ้นมาแบบ โชว์นะครับ เขาเรียกว่า random หรือว่าเรียกนะครับทั้ง 15 บรรทัดนะครับ ขึ้นมาโชว์ ทุกครั้งแค่ 2 บรรทัดนะครับ ของบรรทัดแรกนะครับ แค่ 2 แถวนะครับ ขึ้นมาโชว์ทุกครั้งนะครับ ทีนี้เราไม่รู้ว่าระบบจะนำแถวไหนขึ้นมาโชว์ ขึ้นมาแสดงให้คนที่ search เห็นนะครับ เราไม่รู้ นะครับ ถ้าเราใส่ทั้ง 15 บรรทัด โดยที่เรา ไม่ได้ตรึง หมายถึงว่ายังไงครับ ก็จะมีฟีเจอร์หนึ่งนะครับ ที่ ระบบ เขาให้ทำได้ก็คือการตรึงนะครับ การตรึงหรือการปักหมุดนะครับ ปักหมุดนะครับ เนี่ยครับ ที่ถ้าเรากดเข้ามาตรงเข็มตรงนี้ครับ ถ้า Google แนะนำจะแนะนำไม่ให้ปักหมุดใช่ไหมครับ อันนี้ก็คือที่ระบบเขาแนะนำนะครับ ถ้าเกิดเราปักหมุดนะครับ ก็จะมีปักหมุดที่ตำแหน่งหนึ่งเท่านั้น ตำแหน่งหนึ่งก็คือบรรทัดแรกหนึ่งอย่างที่ผมได้อธิบายนะครับ แล้วก็ปักหมุดแสดงในตำแหน่ง 2 เท่านั้นก็คือบรรทัดแรก 2 ที่ผมได้อธิบายนะครับ ในส่วนของ แสดงในตำแหน่ง 3 เท่านั้นก็คือปักหมุดในตำแหน่ง 3 นะครับ ทีนี้นะครับ สมมุติว่าเราปักหมุด ตรงนี้นะครับ ปักหมุดยาแก้หอบหืด ไว้ที่ ตำแหน่งหนึ่งเท่านั้นก็คือบรรทัดแรก1นะครับ ถ้าเราปักหมุดยาแก้หอบหืดไว้ที่บรรทัดแรก1เลยนะครับ บรรทัดแรกเลยนะครับ ไว้ตำแหน่ง1เลยเนี่ยครับ ในทั้ง 14 แถวเนี่ยครับ ทั้ง 14 แถวเนี่ยครับ ก็จะ ไม่วิ่งไปที่บรรทัดแรก บรรทัดที่ 1 ตำแหน่ง1นะครับ ทั้ง 14 แถวเนี่ยครับ ก็จะวิ่งไปแค่ เขาเรียกว่าก็จะแสดงแค่บรรทัด ก็จะขึ้นไปอยู่ตำแหน่ง 2 กับตำแหน่ง 3 นะครับ เท่านั้นก็จะวิ่งแบบ เปลี่ยนกันนะครับ เปลี่ยนกันขึ้นอะไรประมาณนี้ครับ แต่จะไม่วิ่งไปหาตำแหน่ง 1 เพราะว่าตำแหน่ง 1 เราปักหมุดแล้วนะครับ เช่นกันนะครับ ถ้าเกิดเราปักหมุดนะครับ ตำแหน่ง 2 นะครับ ในบรรทัดอื่นนะครับ ก็จะไม่วิ่งมาตำแหน่ง 2 แล้วนะครับ เพราะว่าเราได้ปักหมุดแล้ว บรรทัดอื่นก็จะ วิ่งไปตำแหน่งอื่นนะครับ โอเคนะครับ ทีนี้เรารู้แล้วงั้นนะครับ แล้วทีนี้เรารู้ว่า Google ระบบ Google นะครับ จะโชว์ ทุกครั้งแค่บรรทัดแรก 1 กับบรรทัดแรก 2 หรือ ตำแหน่ง 1 กับตำแหน่ง 2 นะครับ ถ้าเรารู้แบบนี้ครับ ถามว่าเราควรที่จะปักหมุดหรือไม่ปักหมุดดีไหมนะครับ ถ้าเกิดเราไม่ปักหมุดก็ได้นะครับ แต่เราต้อง จินตนาการว่า ทั้งหมดทั้ง 15 บรรทัด เราต้องสื่อให้ลูกค้ารู้ว่านะครับ เราสื่อถึงอะไรอย่างนี้ครับ ถ้าเกิดว่า เราใส่ไม่ครบถ้วนหรือ ใส่ไม่ครบถ้วนทั้ง 15 บรรทัดที่ตรงกับคีย์หรือที่ตรงกับคอนเทนต์ที่เราขายนะครับ ที่สื่อให้ลูกค้าเข้าใจว่าเราจะขายสิ่งนี้นะ สื่อให้ลูกตามตรงกับจุดประสงค์ลูกค้านะครับ ทีนี้ถ้าเกิดว่าเราใส่ไม่ครบแบบนั้นนะครับ อย่างเช่นตัวอย่างแบบ ตัวอย่าง เมื่อกี้นะครับ เพราะว่าระบบนะครับ เขาก็จะ แรนดอมใช่ไหมครับ หรือว่า หา 15 บรรทัดเนี่ยครับ ไม่รู้ว่าบรรทัดไหนขึ้นมาโชว์เนี่ยครับ เอาขึ้นมาให้เราเนี่ยครับ เนี่ยครับ เราต้องใส่ให้ครบถ้วนเนาะ แต่ถ้าเราจินตนาการไม่ได้นะครับ เพราะว่ามันสับไปสับมาเนาะ เราก็ควรที่จะตรึงไว้ใช่ไหมครับ ถ้าเกิดว่าเราไม่ตรึงนะครับ ข้อดียังไงครับ ไอ้คะแนนคุณภาพเนี่ยครับ มันจะสูงขึ้นนะครับ มันจะสูงขึ้นนะครับ แต่ถ้าเกิดว่าเราตรึงนะครับ ถ้าเกิดว่าเราตรึงนะครับ ไอ้คะแนนคุณภาพเนี่ยครับ มันก็จะลดลงนะครับ เนี่ยครับ มันจะลดลงแบบนี้นะครับ แต่เราก็มีทริคที่ทำให้ คะแนนคุณภาพดีโดยที่เราตึงนะครับ มีทริคเหมือนกันนะครับ ทีนี้นะครับ ถ้าเรารู้แบบนี้ครับ เราก็ควรที่จะตึงดีกว่าไม่ตึงนะครับ ถ้าเกิดว่าเราไม่ตึงเราก็จินตนาการแล้วก็ใส่ให้ครบถ้วนนะครับ โอเคนะครับ ถ้าเรารู้แบบนี้เราก็แค่ตึงนะครับ เราแค่ตึงในสิ่งที่อยากให้ลูกค้าเห็นนะครับ อยากให้ลูกค้าเห็นนะครับ ไออันอื่นนะครับ ก็จะวิ่งแบบสับกันไปสับกันมาอะไรนะครับ แต่ในบรรทัดแรก1ตำแหน่ง1เราตึงไว้แล้วเนี้ยครับ ก็จะทำให้ลูกค้าแบบ อ๋อ เห็นข้อความโฆษณาของเราแล้ว อย่างเช่นพิมพ์มาว่าหาในเรื่องของหอบหืดนะครับ ก็จะเห็นในเรื่องของหอบหืด อย่างเงี้ยครับ โอเค ทีนี้ ผ่านไป บรรทัดแรกหนึ่งก็คือ ผมอธิบายไว้ประมาณนี้เนาะ นะครับ โอเคนะครับ แต่ทีนี้ ในส่วนของตำแหน่งหนึ่งนะครับ ตำแหน่งในส่วนของคำอธิบายนะครับ ก็จะมีคำอธิบาย1กับคำอธิบาย2 เรารู้แล้วว่า ระบบนะครับ ก็จะให้คำอธิบาย1นะครับ ขึ้นแสดงทุกครั้งเลย แต่คำอธิบาย2จะแสดงเป็นบางครั้งบางคราวนะครับทีนี้ ถ้าในส่วนของบรรทัดแรกนะครับ เราปักหมุดไว้ก็โอเคนะครับ โอเคเลย แต่ถ้า ในคำอธิบายนะครับ ถ้าเราใส่ให้ครบถ้วนทั้งแบบ ถ้ามี keyword ทั้งครบถ้วนนะครับ ทั้งสองนะครับ ทั้งสองบรรทัดเนี่ยครับ ก็จะดี แต่ถ้าเอาง่ายๆนะครับ ที่เข้าใจง่ายๆเนาะ เรารู้แล้วว่าคำอธิบาย1นะครับ จะขึ้นโชว์ทุกครั้งเราก็แค่ปักหมุดคำอธิบาย1ก็ได้นะครับ ทีนี้คำอธิบาย2ก็จะไม่วิ่งไปหาคำอธิบาย1แล้วนะครับ ก็จะอยู่แค่นี้นะครับ หรือเราอาจจะ ปักอย่างนี้ก็ได้ไว้ตำแหน่ง2ก็ได้นะครับ แล้วก็ตำแหน่ง1ก็จะอยู่นี้ก็จะไม่วิ่งมาตำแหน่ง2อันนี้ครับ ไม่มีผิดไม่มีถูกปักแบบไหนก็ได้นะครับ โอเค แล้วทีนี้ในเมื่อผมอธิบายแบบนี้ ทุกท่านก็ทราบแล้วว่าปักหรือไม่ปักดี ปัก การปัก ในที่นี้ผมหมายถึงปักหมุดนะครับ ปักหมุดหรือไม่ปักหมุดดี ปักหมุดเนี่ย ข้อดีเลยก็คือเราก็ไม่ต้องจินตนาการเยอะ นะครับ ว่าเวลาที่ โฆษณาแรนดอมหรืออะไรเนี่ย ระบบเขานำส่งและให้ขึ้นมาโชว์ข้อความโฆษณาเนี่ย เราไม่ได้ต้องจินตนาการว่าเวลาคำมันสับกันอะไรนะครับ จะอ่านเข้าใจไหม หรืออ่านแล้วงง คนอ่านแล้วงงไหม หรือ คนจะเจอในสิ่งที่เขาค้นหาไหมอะไรเนี่ยครับ อันนี้คือข้อดีนะครับ ตอบจุดประสงค์ของ คนที่ค้นหาแล้วก็มาเจอข้อความโฆษณาของเรานะครับ แต่ข้อเสียคือ คุณภาพของโฆษณานะครับจะต่ำลง แต่ก็มีทริคที่ทำให้คุณภาพของโฆษณาดีขึ้นได้นะครับ ก็จะมีทริคนะครับ ในส่วนของที่เราไม่ปักหมุดเลยนะครับ ในส่วนของที่เราไม่ปักหมุดเลยนะครับ ข้อดีเลยก็คือจะทำให้คุณภาพของโฆษณานะดี หมายถึงว่า สูงขึ้น อย่างนี้ครับ ข้อเสียเลยคือถ้าเกิดว่า เราไม่ได้ใส่ให้ครบทุกบรรทัดที่เกี่ยวข้องกับ keyword อะไรของเราเลยครับ เวลาระบบนำส่งที่ เราไม่รู้ว่าระบบจะนำส่งบรรทัดไหนใช่ไหมครับ ทีเนี้ยถ้าเกิดว่า ระบบเราใส่ไม่ครบอะไรเนี่ยครับ ระบบนำส่งโดยที่บรรทัดที่ ไม่มีในส่วนไหนที่อธิบายให้ลูกค้าเข้าใจ เวลาลูกค้าเห็นว่า มันใช่ในสิ่งที่เขาค้นหาไหมอะไรนะครับ มันเกี่ยวข้องกับในสิ่งที่เขาค้นหาไหมนะครับ เขาอาจจะงง หรือบางทีนะครับ ถ้าเกิดโชว์เยอะเขาอาจจะงง ถ้าเกิดว่าเขาไม่คลิกนะครับ มันอาจจะเสียคะแนนคุณภาพก็ได้ แต่ถ้าเกิดว่า เอาตีง่ายนะครับ เราคิดว่าเขาต้องคลิกแน่นอน ถ้าเกิดเขาคลิกนะครับ คลิกแบบงงอะไรก็แล้วแต่ หรือมือลั่นนะครับ มันอาจจะทำให้เราเสีย เงินไปโดยเปล่าประโยชน์นะครับ อย่างที่ผมยกตัวอย่างนะครับ ถ้าคลิกละ5นะครับ 1 คลิก 5 บาท 10 คลิก 50 นะครับ 100 คลิก 500 บาทนะครับ 1,000 คลิก 5,000 ยิ่งหลายคลิกนะครับ ยิ่งจะเสียเงินหลายบาท ถ้าเกิดว่ามันใช่ลูกค้าเราเสียเงินไปนะครับ ก็โอเคนะครับ แต่ถ้าไม่ใช่ลูกค้านะครับ ถ้าเกิดมือลั่นหรือคลิกแบบมั่วๆ หรือคลิกแบบงงๆนะครับ ก็เกิดว่ามันจะทำให้เราเสียเงินโดยเปล่าประโยชน์ มันคล้ายๆเราแบบทุ่มเงินเทเงินนะครับ เทเงินไปโดยที่เสียเงินไปโดยที่เราไม่รู้ตัวเลยก็ได้นะครับ มันอาจจะทำให้ กำไรของเราลดลงนะครับ ต้นทุน การตลาดของเราเพิ่มขึ้นนะครับ โอเค ก็จะประมาณนี้นะครับ ทีนี้นะครับ ผมหวังว่าทุกท่านที่เข้ามาฟังในวิดีโอนี้แล้วนะครับ ก็จะได้ประโยชน์ไม่มากก็น้อยเพื่อไปปรับใช้นะครับ แล้วอย่าลืมติดตามเพื่อที่จะได้รับทริคดีๆนะครับ เพื่อที่จะเอาไปปรับใช้นะครับ ให้เป็นประโยชน์ต่อทุกท่านนะครับ เพื่อที่จะทำให้ลดต้นทุนค่าโฆษณาหรือว่าได้กำไรเพิ่มขึ้นนะครับ เพื่อคุณภาพชีวิตที่ดีขึ้นนะครับ สวัสดีครับ